ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์นี่
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะไปละลายน้ำไงเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เป็นสีสวยอย่างนี้นะข้างนอกกรอบๆนิดๆเฮ้ยโคตรน่ากินเลยอ่ะเพื่อนๆไปครับ โอ้ย อันนี้กี่แคลคุณหมอ <laughs> มันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ อร่อยแบบ อร่อยจัดๆ สวัสดีครับกับพบกับกุ๊กขี้เมา
ไม่มา
ปวดใจว่ะตั้งแต่ย้ายมานี่ไม่มีเลยนะวันนี้มาทำข้าวหน้าไก่ราชวงศ์นี่
ราชวงศ์ไหนอ่ะ
ราชวงศ์ <laughs> คือพูดให้มันดูแบบเวอร์เฉย
เอ้ยปากคุณเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ปากคุณเป็นอะไรแดงๆเนี่ย
เมาล้มดิ ไม่ตาย ไม่ <laughs> เป็นไรครับ วันนั้นแค่นอนน้อยเฉยวันนี้นอนเต็มเดี๋ยวกินอีกแต่ถ้าล้มมึงรับกูด้วยนะ
อ่า ไอ้
วันนั้นล้มข้างๆตากล้องไม่เอาเข่าศอกกูเลยปากแตกเลย
บ้าไอ้
มึงไม่ชอบอะไรกูอ่ะ
<laughs>
มาครับข้าวหน้าไก่ราชวงศ์เนี่ยเอาจริงพูดอย่างนั้นแหละเพราะมันดังอยู่ในช่วงนั้นมาก่อนความอร่อยของมันคืออะไรน้ำต้องข้นคลักๆไก่ต้องนุ่มแล้วก็กินกับพริกเขียวกุนเชียงทอดไข่ดาวเยิ้มๆ
อ่า
ฟินๆป่ะ
โอ้โหกลิ่นขึ้นเลย
แล้วบางทีนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำแค่แบบสมมตินะซื้อไก่มาแค่ครึ่งโลใช่ไหมแล้วทำอ่ะ ไม่มีทางอร่อยข้าวหน้าไก่เนี่ยหนึ่งต้องขึ้นน้ำซุปก่อนเลยน้ำซุปคุณต้องเข้มข้นก่อนแล้วคุณขึ้นน้ำซุปเลยผมขึ้นไว้อยู่แล้วผมมีน้ำซุปเล้งที่ร้านนะสองน้ำมันที่ใช้ผัดนี่ต้องหอมเดี๋ยวผม insert ให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมเรียกคุณมานี่เลยดีกว่าเริ่มต้นทำยังไง insert นะน้ำมันไก่นะต้องเอาหนังไก่หรือมันไก่นะมาเจียวกับขิงต้นหอมแล้วก็หอมแดงนะเจียวให้น้ำมันออกมาแล้วก็ใส่ให้มันหอมเนี่ยตอนยืนตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยได้กลิ่นว่าแล้ว
เออหอมจัด
ก็เจียวไว้เลยทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีอย่าให้มันติดก้นกระทะพอไฟเบาๆแล้วคุณจะได้น้ำมันหอมไก่ตัวนี้จริงๆก็คือเขาไปทำข้าวมันไก่ก็ได้ใช่ไหมแต่เรามาทำข้าวหน้าไก่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรอร่อย มาครับแล้วก็เทคนิคต่อไปก็คือไก่ถามว่าใช้ส่วนไหนดีครับผมอะรู้สึกว่าถ้าใช้สะโพกอะไม่เข้าถ้าข้าวหน้าไก่นะผมว่าต้องใช้อกไม่ก็สันในถึงจะเข้านะแต่เรามาหมักก่อนให้มันนุ่มสไตล์จีนๆหน่อยก็ใช้สันในดีกว่าดูแพงกว่าไหมถ้าพูดว่าสันในดูแพงเลยก็เลยใช้สันในนะหั่นท่อนเท่านี้คุณลองดูนะคือหั่นให้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าที่กินหน่อยเพราะเดี๋ยวแม่งหดก็ตอนนี้จะดูใหญ่นะแต่พอทำเสร็จก็จะเหลือแค่ประมาณ
อืม
70% อะ โอเคหมักเลยนี่ไก่2 โลนะมาครับมีอะไรมั่งน้ำหมักมาดูกันแน่นอนครับผมโอ้โหอยู่กับเรามายาวนานเหลือเกินซอสหอยนางรมตานกเพนกวิน3ตัวนะขาดไม่ได้นะหมักกะกะเอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปละลายลงน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่ใช่รสชาติของที่สุดของมันแล้วเดี๋ยวเราไปชิมตอนที่ทำน้ำอีกทีผมจะเททั่วๆนะซอสหอยเนี่ย ซอสหอยนางรมเพนกวิน3ตัว เททั่วได้เลยรอบนี้จะเป็นรอบหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะหมักได้เข้มข้นขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวต้องไปละลายใส่น้ำเยอะมากมายหมักเค็มก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เค็มเกินไปจนแดกไม่ได้นะเข้าใจไหมเค็มเลยป้ายได้อะอย่างนี้ดีกว่ามาซอสหอยหน่อยนะแล้วก็ น้ำตาลสัก อันนี้2 โลใช่ไหม ผมเอาไปสัก4 ช้อน4 ช้อนชาผมนะ3 4 2 โลนะจ๊ะเกลือนิดหน่อยตัดเกลือสักครึ่งช้อนชาพอนะครับ ชูรสอุ้ย
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะไปละลายน้ำไงเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไก่2 โลคุณสะดุ้งอะไรกัน แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือผงฟูนะครับผงฟูนิดนึงนะหรือเบกกิ้งโซดานะไม่ต้องเยอะนะครับไก่2 โลนะผมจะโรยแค่ทั่วๆพอ เห็นปะ ทั่วๆพอ คือเราไม่อยากให้มันแปลงร่างอ่ะอยากให้มันแค่แบบแค่มันนุ่มลงไปอีกนิดนึงนะแล้วก็แป้งมันฮ่องกง เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้อยากให้มันเยอะอยากให้มันเคลือบตัวไก่ไว้ นะสัก2 กรัม พอแล้วปกติถ้าหมักไก่ผมจะใส่แต่ไข่ขาวแต่รอบนี้เพราะว่าผมไม่เกียจทิ้งไข่แดงไงผมว่าผมใส่ไข่ไก่ไปเลย2 ฟอง2 โลใส่2 ฟองพอนะ เราลืมนิดนึงก็คือพริกไทย พริกไทยขาวป่นนะครับ ใส่เข้าไป ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้อยๆเลยนะ เพราะเราจะเอาแค่กลิ่นแล้วตอนนี้ครับฝาเขียวไม่ต้องเยอะครับ สุดท้ายสิ่งสำคัญของข้าวหน้าไก่เลยครับน้ำมันงา ใส่ไปก่อนไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ตอนที่ทำน้ำอีกได้นะ เหล้าจีนผมจะใส่ตอนที่ผัดไก่นะเพราะนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ คนให้เข้ากันคนที่เข้าเสร็จแล้วทำไงนะครับทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะผมเตือนไว้นะอุณหภูมิห้องนะเพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะได้ทำงานนะสักประมาณครึ่งชั่วโมงพอแล้วแล้วเดี๋ยวไปผัดกันมาครับเมื่อกี้นะครับลืมไปว่าเราจะมาเป็นแบบสีสันเหมือนจีนยุคเก่านะเราจะโดดเด่นเลยนะแล้วซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะครับ เวลาไปผัดรอบแรกจะได้สวยนะ โอ้แม่งขึ้นโคตรเร็ว ทีเนี้ย ไปเข้าเขาหน่อยนะไปผัดเลยมาครับเริ่มต้นเลย กระทะใหญ่นะวันนี้น้ำมันที่เราเจียวไก่เมื่อกี้นี่คือน้ำมันไก่นะใช่ไหมน้ำมันหอมไก่นะกระเทียม
เออ
เล็กน้อย ถามว่าเฮ้ยพี่ใส่น้ำมันเยอะจังไก่2 โล ใส่ไปเลยครับ ตอนนี้อยากให้ทำให้ไก่เนี่ยมันแบบสวยหน่อยนะ เป็นสีสวยอย่างนี้นะข้างนอกกรอบๆนิดๆแล้วประกันความนุ่มได้เลยบอกเลย ระหว่างทำเราสามารถนั่นได้ตลอดนะเลี้ยงน้ำมันได้ตลอด แล้วพอเริ่มสุกนี้นะ สำคัญเลยก็คือเหล้าจีนนะครับใส่ไปเลย แต่ตอนนี้หอมกว่านะเพราะว่าความร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้รีดิวออกไปเลย หอมเลยตอนนี้ พอเริ่มสุกมากๆก็ทีนี้ก็ใส่น้ำซุปได้เลยนะครับ โอ้โหทำกินกี่คนวะเนี่ย <laughs> มึงว่ามันเยอะไปเหรอวะ
โอ้โห ไปบุกกับข้าวอีกนะ
กินได้ทั้งหมู่บ้านนะกูว่าเพื่อนๆทำเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปไฟแรงมากนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ตูดนะ กินได้ทั้งหมู่บ้านนะ
กินได้หลายวันอ่ะ
แต่ข้าวหน้าไก่นะถ้าไม่ทำแบบนี้น้ำไม่เข้มข้นจริงแล้วผมบอกเลย ไม่อร่อย เพราะนั้นต้องแบบนี้แหละ ทำทีก็เพื่อนๆก็แบ่ง ข้างๆบ้านแดกได้เลย <laughs> เดี๋ยวนะแบ่งบ้านใกล้เรือนเคียงได้เลย มาครับปรุงเลยเพราะว่าตอนนี้น้ำเราใส่น้ำเข้าไปเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติมันจะจางๆหน่อย เดี๋ยวเราปรุงด้วยแน่นอนแหละ ซอสหอยนางรมไหมซอสหอยนางรมไหมไปเอาซอสหอยมาหน่อยโอ้โหขาดไม่ได้เลยเราเริ่มต้นด้วยซอสหอยนางรมนะ ซอสหอยก่อน ถ้าใส่ซอสหอยเยอะก็ดีหน่อยจะได้ไม่ต้องใส่แป้งมันฮ่องกงเยอะด้วย ใส่ไปก่อนท่านี้ นี่เวลาปรุงอันใหญ่ๆนะเวลาปรุงหม้อใหญ่เนี่ยให้คุณคิดซะว่าเสียเนี่ยคือแทนอันเนี้ยคุณก็จะเข้าใจง่ายหน่อยเข้าใจฮะเวลาปรุงก็จะไม่ค่อยพลาดคิดซะว่าเสียคือตะบวยที่ปรุงข้าวแล้วกันนะ เมื่อกี้เราใส่ซอสหอยไปครึ่งตะบวยอันนี้คือฝาเขียวนะ ผมมาใส่สักช้อนเดียวกันดีกว่าเดี๋ยวกลัวเค็มนะ ซีอิ๊วขาวสักหนึ่ง ฮะ ชูรสเอาอีกไหมหรือเมื่อกี้พอแล้ว
พอละมั้ง
พอแล้วอ่ะแถมให้อีกหน่อยถึงเอ้ย น้ำตาลเมื่อกี้ผมชิมหวานแล้วใส่ช้อนเดียวพอ เกลือนิดนึงนะ
หวานแล้วจะใส่อีกเนี่ยนะ
ไม่เพราะว่ามันหวานนัวๆแต่มันยังไม่เกลือใส่นิดนึงดึงน้ำโปรตีน น้ำโปรตีนเยอะต้องใส่เกลือให้มันดึงขึ้นมา สำหรับผมพริกไทยคือเรื่องใหญ่นะผมชอบพริกไทยผมใส่เยอะหน่อย จะได้หอมๆน้ำมันงาถ้ายังไม่จบอย่าเพิ่งใส่ใส่ตอนสุดท้ายตอนเดียวใส่เข้าไปเลย ระหว่างทางตอนนี้ถ้ามีฟองนู่นนี่นั่นขึ้นมาคุณก็ทยอยตักออกนะ ซีอิ๊วดำนิดนึงครับ ให้มันสีมันแบบว่าเข้มข้นหน่อยสีเหลืองทองแล้วตอนนี้ เดี๋ยวใส่น้ำมันงาตบต่อยใส่แป้งจบเลยผมว่าอร่อยแล้วนัวแล้วมาครับ ตอนนี้คือเข้มข้นแล้วเพื่อนๆปรุงนะถ้าเกิดชอบเข้มก็คือเติมเครื่องปรุงมีแค่นั้นเลยครับซอสหอยซีอิ๊วขาวฝาเขียวน้ำตาลชูรสแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็พริกไทยขาวป่นนะพยายามปรุงให้เกินป้ายไปนิดนึงเพราะว่าเวลาเราตีแป้งเนี่ยมันจะจืดลงนิดนึงก็เกินป้ายไปหน่อยเดียวพอแล้วเราค่อยมาตีแป้งกันนะมาครับตอนนี้เดือดๆนะ ใส่แป้งมันต้องปรุงผสมน้ำนะครับ ค่อยๆตะล่อมไปชอบเหนียวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเวลาทำใหญ่ๆเนี่ยค่อยๆนะเวลาแป้งยังไม่สุกบางทีมันไม่เหนียวไงคุณใส่ปุ๊บแล้วคุณคนๆค่อยๆคนไปมันจะค่อยๆเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะเห็นป่ะตอนแรกลงไปยังไม่เหนียวตอนนี้แม่งเหนียวละเดี๋ยวอีกสักนิดนึงผมว่า ครึ่งช้อนผมว่าได้เลย แต่ผมชอบข้นๆนิดนึงผมจะเติมอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงพอ
คือมึงชอบแบบข้นๆแหละ
ชอบข้นๆโอ้โห
แล้วปกติข้นไหม
บางทีไม่ได้ปล่อยนานๆก็ข้นเหมือนกันนะ คุณพูด
เนี่ยทะลึ่งอ่ะทะลึ่งอ่ะไม่รู้จะไปแก้
ทะลึ่งแล้วเนี่ย พริกไทย ใส่น้ำงาอีกสักหน่อย โอเคเลยชูรสอีกแล้วเปล่าวะ
พอละมั้ง
พอแล้วโอเค มา อุ้ยโคตรน่ากินเลยอ่ะเพื่อนๆไปครับ เป็นไงครับโอ้โห โคตรน่ากินเลยนะอันนี้ไม่ใช่ข้าวมันไก่ราชวัตรนะถ้ากินหมดนี้ต้องไปนอนวัดเลยแหละ <laughs> เป็นไง แต่กลิ่นนี่คือสุดๆนะน้ำมันงา เดี๋ยวขอกินแบบไม่มีข้าวก่อนนะคุณดูนะ ความนุ่มนะผมว่าแม่งแบบที่สุดอ่ะ นัวไม่มีกระด้าง สุดๆน้ำซอสนี่นะ แล้วมีกลิ่นหอมเบาๆนะรสชาติออกเค็มๆหวานๆไก่นุ่มมีกลิ่นหอมเบาๆจากขิงต้นหอมที่ผมใช้น้ำมันตัวนั้นนะ โคตรนัว เดี๋ยวกินแบบเต็มๆให้ดูมาต้องตักมาข้างนอกดีกว่านะเอาข้าวมาไก่ราดมาช่ำๆเสร็จแล้วพริกเขียวขาดไม่ได้ กินแก้มเขาเรียกกินแก้ม กุนเชียงขาดไม่ได้หมับเขาให้ แล้วหลังๆนี่เขาเริ่มมีไข่ดาวใช่ไหมจัดไป ไข่ดาวมาเลยไข่เป็ดดาวโอ้โหดูดิ ราดนี้เลย โอ้ย อันนี้กี่แคลคุณหมอ <laughs> ลืนลมกันนะมีครบนะอันนี้มีครบทุกสารระบบนะมีครบทุกสารระบบนะคุณดูคำนี้ ถึงตายนะคุณ มันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ อร่อยแบบ อร่อยจัดๆ อร่อยนะทำง่ายด้วยเพื่อนๆจริงๆทำตามทำได้เลยนะ แล้วที่มันอร่อยขนาดนี้ได้เพราะอะไรอ่ะโอ้โหชัดเลยนะ เข้าลูกค้าเลยไหมเข้าตรงๆเลยลูกค้าเก่าลูกค้าประจำเพราะซอสหอยนางรมตานกเพนกวิน3ตัวนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายสิ้นปีด้วยปกติเนี่ย3อันเนี้ยนะ108 บาท วันนี้เขาเพิ่มมาอีก1อันกลายเป็น4อัน แต่ไม่ใช่108 บาทนะเหลือ100 บาทสรุปก็คือ เหลือแค่ขวดละ25 บาท
โอ้โหโคตรถูก
เอาไปทำขายก็รวยกันตายช่วงนี้ไก่ลงด้วยจริงๆเพื่อนๆเอาไปทำขายเลยนะ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้เฉพาะที่แมคโครนะครับบอกก่อนแล้วจริงๆผมอะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะถ้าเป็นอาหารจีนผมใช้ซอสหอยตัวนี้เพราะอะไรหนึ่งมันไม่ดำ ใช่ไหมหนึ่งมันไม่ดำสองมันไม่เค็มเกินไปเราสามารถทำให้สีสันสวยงามได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีตัวแป้งอยู่ข้างในใช่ไหมทำให้อาหารจีนส่วนใหญ่มันคลุกคลักคลุกคลักนะคลุกคลิกนี่คลุกคลักไม่ใช่ถนน <laughs> นะครับเพื่อนๆก็ลองจะเลือกซื้อดูนะ อย่าแผ่วอย่าแผ่วครับโอ้โหมือกูแม่งสั่นๆว่ะ วันนั้นเพิ่งล้มไปนะโอ้โหตายดีไม่ตายนะเพื่อนๆนะยังดีที่เจอกันอยู่นะคุณเล่นนะครับวันนั้นนอนน้อยไปครับ ไม่โยนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สั่งให้ด้วยครับเจอคลิปหน้านะครับจะทำอะไรให้ดูอีกนะเอ้ยแต่นี่แม่งสร้างอาชีพได้จริงว่ะผมว่าเพื่อนๆดูดิแม่งตักได้กี่จานวะเนี่ย สุดว่ะ ทำขายเลยหน้าบ้านไปครับเจอ